เพื่อนบ้านนะครับ ตำลาวนะครับ สำหรับที่ผ่านมาตัวเลขแนวทางของเซียนลุนก็ 0990 นะครับ ส่วนมื้อนี้สิได้แนวทางตัวใดฝากพี่น้อง FC ก็เข้ามาฟังเบิ่งนำกันเด้อครับ มีผู้โชคผู้หมานนำเซียนบ่ครับ ผู้ใดโชคผู้ใดหมานก็ดีใจนำนะครับ เอา บ่โชคบ่หมานก็เบิ่งกันไป เอาใหม่นะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเด้อครับ หนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งการกดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจทางช่องนะครับ ไป เดี๋ยวนี้ก็เซียนเพิ่นก็พร้อมแล้วล่ะ เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับ รอ พ.ศ. ตั้งกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ เป็นหัวแน่เด้อพี่น้อง รอแป๊บหนึ่งนะครับ บ่ฮู้ว่าภาพและเสียงสัญญาณเป็นจั่งใดน้อพี่น้อง หาลางเทื่อก็ดีอยู่เน็ต
ดึงออกนั่นเลย ตัวออกว่าเอาหกตัดหกออกสามหางว่าซั่น
เลขเข้ามีสองคู่ 91 กับ 90 บ่วงจ่อยเด้อ ใครอยู่มันยังอยู่ในหั้นอยู่
อยู่ในหั้นอยู่
ฮอดบ่ได้ยังว่าตาย
เออ
แนวนางยายนั่นคือมาตรฐานแบบว่า
คือเก่าน่ะ เอฟซีก็ได้
มาตรฐานจ้ะ
ว่ามันลงนี่ก็มันดึงออกมาเอา ใหญ่มันยังบ่พลาด
โอ้ย 16 มื้อ
เต็มเนี่ย ต้องว่าสุดเต็มนะ
ชุดใหญ่กระถางของเสี้ยน
แล้วมือบ่เอาเบิ้ลหางใส่เด้ บ่เอาเบิ้ล
มื้อนี้สิคัดตัวมันออก ออกอีกบ่ล่ะเซียน
คัดเอาตัวมันเข้ากันนะมื้อ คัดแม่นบ่ติ
คัดแม่นโพดตัวมันออกออก
<laughs> บ่ได้จักเทื่อ บ่ได้จักเทื่อ
ฝันบ่จ้า
บ่ฝัน
ซื้อตัวหนึ่งหลุย บาดนี้ ซื้อก็ซื้อบ่ถึงความ จะศูนย์บ่
นี่ฝัน
ไปสวนมัน
ซื้อ58ออก48เป็นกัน
น้ำก้นบ่
น้ำคนบ่ถึงวันนี้38เอาที่กะ <laughs> บัตร48ว่าเอาบัตรออกมาบัดนี้โอ้ยจะสิเฮ็ดจังไดเนาะโศกสิ้นช่วยอิหยังก็ได้
เอาบ่ฮู้เพื่อนผู้ใดสิมา
อยู่นั่นเปิดเถอะเนาะโศกสิ้น แต่ท้ายปีเก่ามาฮอดปีใหม่ว่าถือกักเทีย
บ่
ซื้อว่าซั่น
เนี่ยแหละเนาะตัวตัดว่า1 2 3เอาหัวปากไว้เลย
ไอ้เสี้ยนมือนี่เจ้าตัดตัวได้
ตัดตัวใดมื้อนี้
เลขมันหลายโพด
สิเอาตัวตัดให้ FC
ตัดตัวนี้48 49
ฟังได้พี่น้อง
ตัด48 49หลักสี่บ่จ้ะ
เสี้ยนตัด48 49
ตัวตัดออกได้บัด
38
ตัดศูนย์
ตัดบ่
ตัดแปดสิมันคือยังเล่อยู่สิจงไว้
เอากราบสวัสดีพี่น้อง FC อีกเทื่อหนึ่งเด้อครับ ไปเซียนรุ่นพร้อมแล้วครับ
อุ้ยนั่นยังล่ะ
แมวอะไรกันแมวอะไรกัน
แมวแมวบ่
มีโศก
แท้มันไล่กัดกัน
แมวอะไรกัน
มีโศกแล้วมีโศกแล้ว
เก็บย้อนอยู่เด้อโอ้ย
ขอหน่อยเด้อนี่
โอ้ยก็จะแม่นเป็นให้เนาะเอามาต่ำหูคนสิ
นี่แหละมันบ่มีทางเด้
สิงกันอยู่สองคนนั่นล่ะ
หูคนนั่ง
จังหันจังหมานเอาเซียนทางใต้พี่น้อง FC
รับทราบคุณปลดล็อกโทรศัพท์ได้ไหม ฉันต้องเปิด
งวดที่แล้วเขาตัวใดคะเซียน
เขา90กับ62ชุดใหญ่
บนข้างล่าง
เขาชุดใหญ่
โอ้เอาคักเขาแน่ว่าเซียน
มื้อนี้ก็เข้าอีก
มื้อนี้ก็มั่นใจบ่ครับ
แต่ว่าสิตัดออกผิดไว้
รอบที่แล้วตัด62ออกแล้วค่ะแต่90ยังแย่งอยู่
ตัดตัวใดมือนี่เสี้ยน
มื้อนี้บ่
ครับ
สิตัดหลักสี่นี่บ่เอาไว้
ฟังดีๆเด้อพี่น้อง
เอาเขียนเสี้ยน
ตัดออก
พี่น้องปัญหาโดนแล้ว
อ่ะสิดึงให้ ดึงออกมาให้นี่ดึงแม่นบ่
อ่ะเบิ่งไปน้ำกันค่ะ
ดึงแม่นๆเด้อ
เบิ่งตามได้
ที่20
โอ้ เด่นหยังเซียนมื้อนี้เซียน 679 บ่ครับ
678 6789 หั่นละ
678
แปด เดี๋ยวหาตัวดึงเอากัน 7 29 ตัวนี้ลังเลอยู่นี่ เอาใส่มันลงไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เอาเท่านี้ละ เอา
แปดหางบ่
แปดหาง เฮือเอาเก้า เฮือเอา 10 เฮือเอา 12
แล้วแต่เซียนเลย
เอาแต่ที่เอา
เอาน้อยๆ เท่าใดแฮงดี
แต่ว่าในกลุ่มเพิ่นเห็นแล้วล่ะ ชุดเตรียมมัน เอาเท่านี้ล่ะ ลองเบิ่ง
เพิ่นเห็นแล้วล่ะ ซุมนั้น
ตัวนี้จักหางเซียน 12 คือเก่า
เอาตัวหนึ่ง สามตัวละ
เก้าหาง
เอา 379 เหรอ 937 นี่ออกตัวนี้เดียว <laughs> เข้าคู่โต๊ดบ่มื้อนี้ ระวังสองตัว เอาฝากสี่ตัว หางหนึ่ง
โอ้ มื้อนี้เซียนเพิ่นฝากสี่ตัวพร้อม
มีสี่ตัวนำเด้อครับท่านผู้ชม
บาทละหมื่น
เอามันลงไปเงินแสน
ตัวใดจ้า สี่ตัว
6937
6937
ตัดเหรียญนำในหั่นละ เสียวมาตัดเหรียญ มันจะมี 37 93 69 63 บ่ได้จับตัวนี้นี่ แต่ 63 นั่นแหละ เอา จับตัวเดียวนี่ละ
ฟังข่าวเพิ่นเว้าเรื่องเต้าเพิ่นไปกินเพิ่นว่าบ่ได้ยกเลิก
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า
เอาเขียนนั่นน่ะ
เอาตัวนี้มื้อนี้ ลองเบิ่งมันสิเข้าให้บ่
มั่นใจบ่ล่ะเซียน
100 เปอร์เซ็นต์
100 เปอร์เซ็นต์ เต็มร้อย
เป็นนำความเก่ามันว่า มันบ่เปลี่ยนสูตรอีก
เป็นจั่งใด๋ก็เซียน
100 เปอร์เซ็นต์คือเก่าซั่นดอก คันมันบ่เปลี่ยนสูตรอีกซั่นดอก
เอาพี่น้องไปไสหมดน้อมื้อนี้ มาแต่เช้าโพดบ่ 9 โมงครึ่งแล้วเด้อ
มี 500 อยู่นี่ล่ะ
มันสิบ่ได้กินเด้อติ
มันสิบ่ตรงกันนี่
สองใบคนละตัวอีกแล้วนี่
ดึงออกมา เก้า
โตใดเซียน
6937
สี่ตัว
สี่ตัว ชุดหนึ่ง
โอ้
โอ้ มีเลขสี่ตัวพร้อมเด้อมื้อนี้
จัดสี่ตัวพร้อม เอฟซี เซียน
เอาเขียนเงินแสนเงินล้าน
โอ้น่ะ
หัวใจ ลองเบิ่ง
เอาเงินแสนเงินล้านเด้อมื้อนี้
ขอให้ปังๆ เช่นกันจ้า
แล้วละ
ยกมันนี่
นะ
ยก
ความมั่นใจชุดเต็ม
ยกสดยกสด
หน้าจอ
ชุดจัดให้นี่มั่นใจร้ายไปไหนเซียน
จะมั่นใจเยอะดึงออกมาคือกันละ80 90นี่ละชุดดึง แต่ว่าความมั่นใจ100%นี่มันก็อยู่ชุดใหญ่พุ่นละ
เต็มร้อยชุดไง
จังเบิ่งเด้อพี่น้อง
นี่ก็80 90อยู่ดอก
มันใจร้ายเป็นไงก่อเซียน
ชุดนี้ป่ะ
ครับ
ชุดนี้80 90อยู่ดอก
80 90
เด่น6 7 8นี่ตัวได้ขยันก็โมเซียน
ตัวเด่นบ่
ครับ
เด่นมาทุกตัว
เด่นมัดโคโต
เด่นมาทุกตัว
มีสี่ตัว
ว่าได้จับให้แต่7 8ว่าเนี่ยอันอาจจะ
ตัดออกตัวได้ก็เซียน ตัวตัด
ตัดออกมีหลักสี่บ่ตัดออกหลักสี่ 47 48 49
47 48 49
17 18 27ที่บ่เอาลงที่บ่เอาลงในนี้
แต่ว่าในชุดใหญ่กับชุดเต็มก็มี
มี
อยากได้สุดไงพี่น้องเพิ่นอยากได้สุดไงโทษหลังไม่บ่เซียน
นะอยากได้ชุดใหญ่ตัวหลังไหม
ครับ
อยากได้แขนแขนกับหลังไหม
บอกเบอร์โทรเพิ่นแหน่
0643
0643
985
985
794
794
คือเบอร์โทรเซียนรุ่น
เอา
ได้เม็ดวัดใจ
อยากได้ชุดใหญ่ก็โทรเอา
ได้ชุดใหญ่อยากได้เม็ดวัดใจ
ครับ
ส่วนขยายออกมาให้เพิ่นนี่มักจะมักตัวใดเซียน
มากกว่าก็มาก69 68 37 39นี่แหละ
ตัวมักตัวสอบนะครับ
เนี่ย
ตัวมักตัวชอบ
ชุดวงกลมละ
เอาแคปหน้าจอนะครับพี่น้อง
มักหลายตรง
ตัวมักตัวชอบ
ตัววงกลม
สามตัวสี่ตัวก็มีบ่ครับมื้อนี้
ที่ตัวฝากให้หางหนึงมันสิเข้าบ่เอามาสั่นกระตัดเรียนเอาในหันละ
ครับ
6937 สี่ตัวค่ะ
ตัดเรียนเอาในหันละภายในสี่ตัวตัวนี้ต้องให้เห็นละวางสองตัวหรือสามตัว
ต้องมีไม้เห็นบ่
แม่น
ชุดใดชุดล้านเงินล้านน่ะเซียน
นั่นละ6937นั่นแหละ
ได้ปะ
937
เอามาจักหน่อยทั้งนี้
จังซี่บ่
พี่โอ้ยเนาะบิดมั่งสิ
จังซี่
บิดมาอีก เออ
ได้อยู่เห็นอยู่กับข้างในแล้ว
จ้องไว้โดนละ
จ้องนานแล้วบ่
เล่าเซียนรุ่นมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก็เซียน
ชุดคัดออกมานี่บ่
เออ
80 90 อยู่ดอก แต่ว่าชุดใหญ่ 100% หมดนะมื้อนี้
ตัวมักตัวชอบตัวใดก็จ้า
มี 69 68 37 2 จุดลงทุน
ลงทุน
จุดตกกัน
มีสี่ตัวพร้อมเด้อ 6937 พี่น้อง
ตัดเหรียญเอาในหันละ อยากได้สองตัว สามตัวก็ตัดเหรียญเอาในหันละ
ในไสเซียน
ในเลขสี่ตัว
ในเลขสี่ตัว มีตัวใดในเลขสี่ตัว
6937
6937 ตัดเอาในหันพี่น้อง
ฝากในหางหนึ่ง ลองเบิ่ง
สี่ตัวหนึ่งหางจ้า
สี่ตัวนี่เพิ่นเอิ้นชุดเงินล้านตัวนี้
เอาไปใส่เทื่อเดียวมันได้เป็นแสนเป็นล้านไปแล้ว
ตัวใดล่ะเซียน ตัวใดเว้าไม่นะกันนะ
เซียน FC บอกหันมาทางนี้นำแน่ว่าซั่น
ตัวใดก็เซียน ตัวเงินแสนเงินล้าน
6937
6937
สามตัวก็ 937 นั่นแหละ เจ้าให้
ชุดเงินแสนเงินล้าน
เอาเลย เอาเลย นำเลยวัดดวง 1 ปีมีรอบเดียว
ชุดสี่ตัว 1 ปีมีรอบเดียว
ฟาดหนักๆ เลยบ่เซียน
ตัวใดก็จ้าคัดออก
ได้ ตัวคัดออกบ่ ตัวบ่เอามาลงในนี่บ่
แม่น
แม่น ตัวคัดออก
ตัวคัดออก
ตัวบ่เอามาลงในนี่ก็มี 17 18 27 47 48 49
อันนี้คือตัวที่คัดออกนะคะ
คัดออกจากชุดใหญ่
จ้า
ดึงมาลงใน
เอานี่ บ่
ชุดใหญ่แอดก็ลงให้แล้วนะคะ ลงไว้ต้นคลิป ย้อนดูได้เลยค่ะ ชุดใหญ่
แน่ มาเฮ็ดเอา มันสิบ่ถืกใจ
ลองเบิ่ง
ลองเบิ่ง มีสี่ตัวพร้อมพี่น้อง
ลองเบิ่ง กำลังเดิน ถ้ามันเข้าต่อเนื่องให้เฮาอีก
แม่นค่ะ เมื่อกี้เข้าบนเข้าล่างเนาะ
แม่น
เทียมันเข้าต่อเนื่องคือเซียนว่า
ตัวใดก็ว่าได้เงินแสนเงินล้าน
6937 ยังว่า
6937
6937
แม่น
937 ขยายออกมาสามตัวก็ 937 เนาะเซียนเนาะ
แม่น ตัดเล่นเอาในหันละ ดึงเอาในหันละ
ตัวพระเอกบ่น่ะ ตัวพระเอกสุดยอด
กันบ่
937
สี่ตัว
โอ้สี่ตัวก็มีบ่เซียน
ให้ไปลองเบิ่งว่า
6937
1 ปีมีรอบเดียวนะ
1 ปีมีเทื่อเดียว
ให้อั่งเปา
เด็ดๆ รอบเดียวแม่นบ่
ให้อั่งเปา ให้แต๊ะเอีย เอฟซี
เอา ตัวใด ตัวใด ตัวให้อั่งเปา
6937 ก็ยังว่า
6937
937 ละสามตัว มันสิเข้าให้บ่
สองตัวมักตัวใดเซียนมื้อนี้
มัก 69 มัก 37 มัก 39 29 68 นี่ละ ห้าหางนี่ละ
ห้าคู่ห้าหาง
ข้ามโขงเที่ยวลาวเซียน
ห้าหางคือสี่หาง สี่หาง
มั่นใจหลายปานใดก็มื้อนี้
ชุดใหญ่ 100 เปอร์เซ็นต์
เบ้ย
ชุดคัดนี่
เซียนลุนเต็มร้อยแล้วพี่น้อง มื้อนี้ข้ามโขงเที่ยวลาว
สูตรเฮายังเดินอยู่ มันจะไปนรอด
เด้อ
คันว่าเปลี่ยนสูตรมาเบิ่นมาหามอีก โอ้ ว่าถามถึงมันแล้ว มันมาดูอยู่ กันเบิ่นกับ 66 77 88 นี่เด้อมื้อนี้ <laughs> เอาเข้านี่ละ เว้าถึงยามเดินมาแล้วดิ แปลกอยู่
เซียนหันมาเลยจ้ะ เพิ่นแคป
เซียน ข้อยถามดู ถามแฮงเจ้าอย่าฮ้ายข้อยเด้อ
แคปได้เลยจ้า
เห็นบ่
เอฟซีเจ้าอย่าฮ้าย
เอฟซีสิฮ้าย
บอกเพิ่นฮ้ายแล้วเด้อมาถาม
เอฟซีสิฮ้าย
เอฟซีเจ้าอย่าฮ้ายข้อยเด้อติ
เออ
สอได้สอดี ถ้าบอกก็แห้งกันสิว่า
อย่าไปถามเซียนดูหลาย เพิ่นก็สิว่าล่ะ
เอฟซีบ่เข้าใจเฮาเนาะ
ถามให้เพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็ได้
ไปถามแหน่ เกิดอยู่นำกันนี่เนาะพี่น้อง
คันเฮาบ่ถามเพิ่นมีสิรู้เรื่องเนาะ
คันข้อยบ่มาถ่ายเจ้าบ่เห็นเด้อนี่
ว่ามา
ถามมาว่าซั่น
ว่ามา เออ เอา อนุญาตแล้วเด้อพี่น้อง
ตอบทุกข้อสงสัย บ่เซียน
อยากได้งบ
อยากได้งบหน่อยทุนหน่อยก็
ครับ
937 เด้
937 สองตัวมีบ่
ก็สาม
37
37 เออครับ
37 39 นี่บ่
37 กับ 69
37 กับ 69 อันนี้ข้ามโขงเที่ยวลาว
มักที่สุด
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 ให้เอาหลายปานใด
โอ้ย เป็นคันนั่นกับคันมันลงสนามเองกับพันคูณพันพุ่นแหล้ว
อุ้ย พันคูณพัน
เนาะ มื้อนี้เซียนมั่นใจพี่น้อง
มั่นใจ
ข้ามโขงเที่ยวลาวมื้อนี้เด้อ สุดเงินแสนเงินล้านว่าซั่นเซียนว่า
ชุดเงินแสนเงินล้านติ
มอบจุด มอบให้
ตัวใดก็
อาจารย์ ชุดเงินแสนเงินล้าน
6937
6937
สามตัวก็ 937 นั่นแหละ
จัดไปพี่น้อง
มาก็ไปตัดเอาหั่น บ่ได้จับให้แต่ 63 นั่นแหละ ตัดเอาในหั่นแหละ
กุมภา
มื้อนี้ต้องได้เฮบ่เซียน
20 กุมภา 69
คิดว่า
ลาวเซียนลุนจ้า
คาดว่าวันนี้ต้องมีเฮนะ
มันเป็นเฮ็ดง่ายๆไหม
โอ้ ม่วน
มันเป็นโล่งๆ บ่
แต่เซียนก็เป็นอารมณ์ดีๆ เนาะ
โล่งๆ ม่วนๆ บ่ม่วนในใจ
เป็นบ่
เป็นบ่
คือน้ำตัวนั้นนี่
แม่น
บ่พะวงบ่
แม่น เป็นจั่งใดบุ
โอ้ ม่วน
มันสิแตกสี่ตัว
สี่ตัวมาแน่นอน
แต่มื้อนี้ก็แปลกที่เซียนยิ้มแย้มแจ่มใสดี สงสัยเข้าสี่ตัวมื้อนี้เซียน
เซียนอารมณ์ดีวันนี้
ส่งตอบคำถามอยู่ไหม
แม่น
มีลางสังหรณ์อยู่แล้ว
เออ
โอ้
ต้องยิ้มแย้มแจ่มใสค่ะพี่น้อง ชุดลงทุน
ลางสังหรณ์สิบ่เข้าอยู่บ่ ลองเบิ่ง
เดินแล้วมันต้องเดินดีเนาะ
เอามาทางนี้ เออ
เอาถ่ายคลิปกัน
เป็นไลฟ์สด
ตามนั้นเนาะ เซียนเนาะ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องก็เห็นคักแล้วล่ะ ตัวเลขก็ได้
นั่งเงยหน้า
ขอบคุณค่ะ
เอา ขอบคุณเซียนรุ่นสำหรับแนวทางนะครับ ขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆ ท่านนะครับ
สามตัวแตกตึ้มล้วนหัวแรงสี่ตัวพร้อม
หมานกันพี่น้อง
ครับ
มีเฮแน่นอน
แต่ยา แต่
ว่าจังได๋ก็ว่าได้อเซียน
แต่ยา FC
พี่น้อง
เซียน
นี้มีเฮ
ว่าจังได๋ก็มื้อนี้
นะครับพี่น้อง
สี่ตัวแตกตึ้มติ
แตกแล้วมื้อนี้
ขอบคุณพี่น้อง FC
หนึ่งปีมีรอบเดียว
หนึ่งปีมีรอบเดียวพี่น้อง
สวัสดีครับ
ให้อั่งเปาซื่อๆ ดอก
ให้อั่งเปาพี่น้อง FC ที่ตัวใดเซียน
6937
6937 ปีหนึ่งมีครั้งเดียวนะครับ
เรียนเอาแน่
ครั้งเดียว
อ๋อ พี่น้อง นี่ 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 เห็นบ่อยู่ใต้ๆ มูล 6937 นะครับ
นี่มันซื้อสี่ตัวก็ซื้อไว้รวด เขามันก็ได้หลาย บาทหนึ่งเท่าไหร่บุ
จัดหนักๆ โลดติเซียน
บาทละหมื่น
บาทละหมื่น ฝาก FC ซื้อให้นำแน่
เอา เพื่อเซียนนำเด้อพี่น้อง FC ครับ
FC ซื้อให้
เอาตามนี้แหละครับ
เพื่อเซียนนำ
เซียนหันมาทางนี้จังมานะ
โอ้ย
ก็ที่พี่น้อง FC ก็ได้ เอาพี่น้องเพิ่นไปหมดแล้วเซียน เอา
ได้แล้วเด้
ขอบคุณเซียนหลายๆ ขอบคุณเซียนหลายๆ ครับ
สิอั้น
ขอบคุณครับ
ครับผม โชคดีโชคหมานมื้อแลง
พ้อกัน
เฮ้
2 ทุ่มครึ่ง แม่นหยังอีก หุ้ย ลืมตึ้มตั้มแตกเนี่ยพี่น้อง
โชว์เก้าอี้
ทั้งแมวทั้งหมา
แตกแท้ๆ มื้อนี้หึมห้ำหึมห้ำกัน
เอาสามตัวสี่ตัวเซียน
เอากับเลขเซียนเต้ย 69